ครับ
อ่าเป็นไง
เป็น
เปิด
บ้าง
ยังไงบ้างครับเพราะว่าเห็น
งาม
ยี่สิบเอ็ดละ
มีทานข้าวกับ
มันเกิดยี่สิบเอ็ดทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ป้าแจนลุงเอกครับสามีป้าแจนแล้วก็เจ้าขุนเจ้าสมุทรตอนนี้ยังยังเรียนอยู่เหลืออีกไม่กี่อาทิตย์อะไรเงี้ยครับกลับมาแล้วแล้วก็สนุกมากมันคืองานเล็กๆแล้วผมก็ต้องตื่นเช้ามาถ่าย เอ็ม วี เลยอะไรเงี้ยครับผม
เออ
ประมาณนั้น
อบอุ่นขนาดไหนครับสำหรับในปีนี้
ปีนี้ผมว่าทุกคนโตขึ้นแล้วก็พ่อแม่ก็ก็ก็ใจเย็นลง
ยังไงยังไง
ใจเย็นลงแล้วก็เออเหมือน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 เขาก็ปล่อยเราสนุกในตามสไตล์เรามากขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้จู้จี้อะไรมากเขาก็อ่ะเต็มเต็มเต็มที่ลูกโตแล้วอะไรประมาณนี้ครับใช่
เขามีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
ก็ดี อ่าคุณพ่ออ่าคุณแม่ให้แหวน แล้วก็อ่าคุณพ่อให้เป็นเงินเงินเป็นหนึ่งก้อนมาฮะใช่
ก้อนใหญ่ไหมคะ คุณแม่ ความหมายที่แม่ให้แหวนมามันคือยังไงคะคุณแม่บอกหน่อย
จริงๆก็เป็นของขวัญวันเกิดครับแต่เขาว่าให้ว่าแบบว่าสมัยเพลงแรกๆของพ่อตอนจีบๆกันแม่ก็ให้ไปใส่นะรู้สึกแววตาหรือคาใจอะไรที่อย่างเขาบอกนายนายนายต้องไปใส่ด้วย <laughs> แล้วก็ค่ะ
อ๋อลูกใส่มาด้วยเหรอ
อ๋อค่ะ
เออแม่เป็นก็คือปลื้มใจเลยลูกใส่มาเลย
ปลื้มใจ แม่แม่ต้องอยู่ด้วยตลอด
เอออ๋อเป็นของเป็นแหวนแทนใจอย่างนี้แหวนคนอื่นก็ใส่ไม่ได้แล้วสิ
แทนใจใช่ ไม่ได้ไม่ได้ของคุณแม่ครับ
เออแล้วเรามีอะไรให้กับตัวเองในวันเกิดปีนี้ไหมครับ
ปีนี้ผมว่าจริงๆเอาปีที่ผ่านมาโควิดผมว่าทุกคนผ่านช่วงแบบคิดเยอะมากเลยอยู่บ้านกันแล้วผมคิดว่าผมแอบมีช่วงทรมานตรงนั้นเหมือนกันแล้วก็
อืม
ก็อยากจะ happy ขึ้นอยากจะโตขึ้นแล้วก็ปรับตัวไปกับโลกตอนนี้มันก็เปลี่ยนไประดับนึงครับแล้วก็อยากจะทำงานสนุกกับมันเรียนสนุกกับมันมากๆแค่นี้ก่อนเลยผมอยาก happy happy ครับผมใช่แล้วก็มอบความสุขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อ่ะ
แม่บอกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยปล่อยขึ้นพ่อแม่ปล่อยขึ้นก็คือปล่อยให้มีแฟนได้แล้วเนาะ
<laughs> ครับอันนั้นปล่อยอยู่แล้วฮะอันนั้นปล่อยอยู่แล้ว
เอ้ยเหรอปล่อยแล้วนะ
ใช่
จริงๆเขาห่วงไหมเขาห่วงไหมเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสาว
เหรอ
ผมว่าไม่ห่วงแต่ว่าก็มาคือคือก็จะพูดตลอดว่าถ้าลูกรักใครพ่อแม่ก็รักด้วยครับผมใช่ตามตาม
ๆอืม
format เดิมเลย
แล้วตอนนี้ลูกรักใครคะ
ตอนนี้ตอนนี้อ่าตอนนี้ลูกรักแม่กับพ่อมากๆตอนนี้ใช่ผมว่าอยู่ในช่วงอายุนั้นอยู่เขาก็ถามผมว่าเออแบบแม่ดูแบบว่าลูกเพื่อนบางบางคนเขาก็อยู่กับผู้หญิงหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนายนายแบบยังอยู่กับแม่ดีใจเราก็เราก็โอ้แม่แม่แม่เขา happy ตรงนี้เราก็เราก็อยากจะอยู่ให้
หรือแม่อยากให้เรามีแฟนหรือเปล่า
ผมว่าตอนนี้ไม่รู้น่าจะต้องถามคุณแม่เอง <laughs> อันนี้น่าต้องถามคุณแม่เองใช่
จริงเราพร้อมไหมกับการที่จะมีใครสักคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยจะผมก็ผมก็คิดอะไรอย่างนั้นนะพี่มันก็มีมุมคิดนะแต่ว่าเราคิดว่าผมเหนื่อยเกินไปด้วยทำงานด้วยเรียนด้วยแล้วก็อยากจะสนุกตรงนี้มากๆผมชอบอยู่กับทีมงานชอบอยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ก็คือยังไม่เปิดตัวเนาะ
ยัง
เออหรือว่าคนนั้นหรือ
ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไร
เออ อันนี้ไม่เปิดตัวหรือไม่เปิดใจคะ
เออ
อุ้ย ไม่ไม่คือผมยังยืนเหมือนเดิมว่าถ้ามี relationship อะไรแล้วแบบโตขึ้นมาพี่ๆก็เห็นผมตั้งแต่เด็กๆนะถ้ามี relationship ขึ้นมาผมไม่อยากแบบออกมาว่าคบหรือไม่คบหรืออะไรเพราะอยากให้เกียรติทางผู้หญิงมากกว่ามันเอฟเฟกต์คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็เลย อยากให้ถ้าสมมุติจะมีใครก็ให้คนผู้หญิงตอบเองดีกว่า
ฮะ
อืม
ต้องให้ผู้หญิงตอบเหรอ
ใช่ ใช่ผมให้ผู้หญิงตอบผมผมอยากให้เกียรติอันนี้คุณพ่อคุณแม่บอกมามันเอฟเฟกต์หลายอย่างใช่
อ๋อเหรอ
อืม
เราคุยกับเขาหรือยังว่าจะให้เขาตอบอ่ะ
คุยกับใคร คุยกับใคร
จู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 เน่
คุยกับใครจูเน่ที่พี่จะเข้าประเด็นเลยก็เข้าประเด็น
เออ
เอออะอย่าง
<laughs> ถ้าอยากถามว่ามันอะไรยังไงใช่ไหมตอนนี้
อ่าค่ะใช่
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังยังยังดีกันอยู่เดี๋ยวมีงานร่วมกันอีกแน่นอนแล้วก็เมื่อวานเพิ่งโทรกัน
อืม
Happy Birthday เขาก็สนุกสนานส่งของขวัญมาที่บ้านขอไม่บอกว่าอะไร
อืม เออ
<laughs> แล้วก็เออ ก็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 ใช่ครับยังดีแล้วก็เดี๋ยวหาวันเลี้ยงกันก็จะรวมกันแล้ว
เอาเมื่อกี้ที่บอกว่าเหมือนเดิมคือยังไงก็เหมือนเดิม
เออ
ก็ก็อย่างที่พี่ๆเห็นเราก็สนุกสนานกันไปนู่นแล้วก็มีช่วงที่ถ้าอยากจะถามถึงว่าที่ไปอังกฤษมามีเขาไปมาด้วยช่วงโควิดมันก็เป็นช่วงที่ทุกคนว่างๆงานกัน
เออ
อ่า
ผมก็อยากให้เคลียร์เลยว่าไปนู่นเขาก็ดูคอร์สไว้กันแล้วก็เอ้ยเราไปกันปีนี้เป็นช่วงว่างพอดีกลับมาก็จะได้ทำงานแล้วก็ทุกอย่างตามแผนเขากลับมาไทยนะ
อ่ะเห็นเห็นมี moment ไปท่องไปเที่ยวด้วยกันตลอด
ใช่ครับใช่ใช่ก็มีเที่ยวก็มีเที่ยวสนุกดีแล้วก็เออ
อืม
แฟนคลับก็ยัง
ใช่นี่เขาก็กลับมาถ่ายหนังก่อนผมก็ตามมาถ่าย
แต่แฟนคลับก็คือเชียร์เชียร์กันแบบแรงดีไม่มีตกเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีผลงานออกมาให้ชมเรื่อยๆแน่ๆครับไม่ต้องห่วงเลยมีแน่
อะไรหลายหลายคนคิดแล้วค่ะว่าคบกันอยู่ค่ะ
คบกันอยู่แอบคบกันอยู่ยังไงคะ
ผมไม่ตอบว่าครบไม่ครบแล้วกันใช่มัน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 อึดอัดผมและอึดอัดเขาด้วยผมผมว่าเอาเอาเอาให้มันครบไม่ครบหรือเป็นเพื่อนกันอยู่ที่เราดีกว่าแต่ว่าข้างหน้านี่ผมตอบว่าทุกอย่างดีหมด
เออ เราให้ความสำคัญกับเขาว่าอะไรครับและ
อืม
อะไรนะครับ
เราให้ความสำคัญเขาว่าอะไรครับ
status คืออะไร status status
อืม status คือคือผมจะอธิบายเขาว่าเพื่อนแบบว่าเพื่อนเพื่อนกลุ่มผมจะจะมีไม่กี่คนสมมติพ่อแม่ฝูงหมุดจะมีกลุ่มผมเพื่อนเพื่อนสองคนเอ่ยชื่อเลยแล้วกันเควินมีดอมแล้วก็จะมีจูนี่
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมบอกกับเขาได้ทุกเรื่องคุยกับเขาได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นเป็นอย่างนี้ happy มาก
ผู้หญิงที่สนิทสุด
ใช่ใช่
อืมแต่เป็นคนที่เราปกปิดเยอะสุดเพราะว่าคนอื่นเราจะบอกว่าของขวัญจะไม่ให้อะไรแล้วนี่เราไม่บอก
อืม
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แต่พี่
มันถูกใจเราไหมคะของขวัญชิ้นนี้
ใช่
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าเราไปขออ้อนขอเขาแล้วเขาก็
อันนี้ผมว่าเขาน่าจะรู้ว่าผมว่าว่าผมปลาบปลื้มสิ่งนี้อยู่แล้วใช่ใช่
ซื้อมา เออ
อืม
ใช่
หรือทุกอย่างให้ไปถามจูเน่เอาเอง
ก็ดีครับก็ดีก็ดีแต่ผมตอบตรงนี้ได้เลยว่าทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรออกมาให้ชมเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเลยครับ
แต่แม่ก็เชียร์นะ
แสดงว่าเออ
ผมว่าพี่พี่เชียร์กันอยู่แล้ว
ไม่แม่ก็เชียร์ด้วยไม่ใช่พี่พวกพี่เชียร์อย่างเดียวแม่เราก็เชียร์ด้วย
เหรอ เหรอ
ไปมงไปเม้นทรงเม้นแซว
เมื่อกี้ที่บอกให้ไปถามคือแปลว่าจูเน่เป็นคนคนนั้น
ผมปล่อยเขาตอบ
เออ
ทำไมเขินนะคะ
เขินที่พี่เล่นผมอย่างเงี้ย <laughs> ไม่แต่ว่าอ่าใช่อยากอยากตอบชัดเจนเลยว่าทุกอย่างโอเคแล้วก็ยังยังยังคุยกันได้ดีแล้วก็เอิ่มเจอกันอีกเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม เออถ้าเรียกว่าตอนนี้เจ้านายไม่โสด
เดี๋ยวปล่อยเพลงแล้วหาคำตอบในเพลงดีกว่าฮะ
เออ <laughs> ได้ขายของกันเลย
อ่ะจริง
คลุมเครือเนาะ
จะมีโปรเจกต์ร่วมงานกันอีก
มีร่วมงานนะครับเดี๋ยวผมจะมีเดี๋ยวหลังจากปล่อยวิงปุ๊บก็จะหาวันล็อกเดทน่าจะช่วงเดือนสิงหาจะมี เจ บี ดี Present Wing Tour ก็จะเป็นเหมือนช่วงแอบบอกรักที่ไปทัวร์ตามฮอลล์เซ็นทรัลในแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรกันต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาสนุกกันดีกว่า
ให้เขามาร่วมเต้นกับเราเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวมาร่วมเวทีเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมี
อ๋อ
guest คนอื่นด้วยเดี๋ยวมี guest คนอื่นด้วยสนุกเลยครับ
โอเคเนาะ